รถเข้าใหม่ไม่น้อยอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ 1.2 Sport ได้เป็นรถปี 2025 พี่ๆท่านไหนนะสนใจน้องคันนี้นะคะ ราคาพิเศษเลย 499,000 บาทเท่านั้นเลย เดี๋ยววันนี้เซลแอร์ที่ปรึกษาด้านการขายพาชมออปชั่นรอบคันก่อนเลยค่ะ คันนี้ได้เป็นสีออกเทาดำแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมชัดค่ะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ LED ไฟหรี่ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ ถัดมาที่ตัวล้อค่ะ ได้เป็นล้อ two-tone ปัดเงาพร้อมกับยางดันลอป ตัวนี้ได้เป็นขอบ 16 สภาพสวยๆเลย กระจกบานหน้าค่ะ ได้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน คันนี้บอกเลยได้เหมือนสภาพน้องๆ ป้ายแดงไปใช้งานเลย กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นพับปรับไฟฟ้าค่ะ ภายในได้เป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ สวยมากๆเหมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้า ได้เป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลบุหนังค่ะ เดี๋ยวพาชมโครงสร้างคันนี้สักหน่อยหนึ่งกระดูกงูเดิมโรงงานไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเม็ด dot เม็ดอาร์คสวยสวยชัดชัดๆเลยพร้อมกับนี่เลย เสาบีได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะพี่ๆท่านไหนนะสนใจน้องคันนี้เนี่ยผ่อนอยู่เพียงเดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้น ได้น้องๆคันนี้ไปใช้เหมือนสภาพมือหนึ่งเลย ภายในค่ะได้เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะคะ legroom กว้างๆเลย แล้วก็ตรงแผงประตูได้เป็นนี่เลยช่องเก็บของเก็บแก้วน้ำแล้วก็ลักษณะเหมือนเป็นหนังแบบนี้นะคะ เพิ่มความสวยเข้าไปอีก มาต่อที่ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะ กระจกบานท้ายได้เป็นกระจกเดิมจาก Toyota เส้นไล่ฝ้าชัดค่ะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย LED โคมสวยโคมใสเลย พาชมท้ายหน่อย ท้ายกว้างมากๆนะคะ ผ้าสักหลาดอยู่ในสภาพสวยสภาพสมบูรณ์ไม่เลอะไม่ขาดไม่เปรอะไม่เปื้อนเลย เดี๋ยวดูสักนิดนึงตัวนี้มีอะไรมาให้บ้าง ตัวนี้นะคะจะได้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินมาให้นะ ตัวรุ่นใหม่ๆนะจะไม่ได้เป็นตัวยางอะไหล่แล้วนะคะ จะได้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินแทนสำหรับด้านท้ายดูสักนิดนึงหัวน็อตนะ ไม่มีแกะเลย ไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะพี่ก้านเดิมก้านแท้แบบนี้เลย บอกเลยว่าใครได้คันนี้นะ คุ้มมากๆนะ ราคาดีแล้วก็ไมล์น้อยมากๆเลย พาชมด้านในต่อเลยสำหรับด้านในนะคะเพดาน ไม่มียันเจอไม่เลอะไม่เปอะไม่เปื้อนนะคะ สภาพสวยๆเบาะเนี่ย เหมือนใหม่มากๆ นั่งกันชิลๆเลยแล้ว legroom กว้างๆเลยสำหรับ Ativ ค่ะ มือเปิดคันนี้นะคะ ได้เป็นระบบ smart keyless เรียบร้อย เดี๋ยวแอร์พาชมภายในอ่ะขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถนะคะสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นะคะเลขไมล์เนี่ย 7,000 โลเท่านั้นเอง หน้าจอกลางได้เป็นระบบ touch screen นะคะ เชื่อมต่อได้นะบลูทูธได้หมดเลย AM FM ฟังได้ค่ะ Air Auto แล้วก็ปุ่ม Engine Start อยู่ด้านซ้ายมือของคนขับ พร้อมกับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือแบบสายแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอร์พาชมโครงสร้างฝั่งคนขับสักหน่อยราคาดีๆ แบบนี้นะคะ ได้โครงสร้างแบบไหนนี่เลยโครงสร้างเดิมจากโรงงานไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเสาบีนะคะ ฝั่งคนขับได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขพร้อมกับสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ลมยางครบครบแบบนี้เลย ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์เลย คันนี้ เป็นรถอีโคคาร์เครื่องยนต์เล็กๆ เครื่องยนต์ 1,200 เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าได้น้องไปแล้วว่าประหยัดน้ำมันเนาะวิ่งทางใกล้ทางไกลชิวๆเลยเครื่องเงียบๆแบบนี้เลยได้เครื่องยนต์เดิมโรงงานค่ะสภาพสวยไม่มีร่องรอยน้ำมันรั่วซึมหยดเยิ้มหยดย้อยนะคานแก้มคานด้านหน้านะคะได้เป็นคานเดิมคานแท้จากโรงงานเลยนี่ดูตะเข็บต่างๆนะคะปั๊มนูน toyota แบบนี้เลยหัวน็อตที่ดูนะไม่มีแกะไม่มีขยับเลยฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการขยับหรือว่าการไขเลยฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมกับปั๊มนูน toyota อยู่ด้านซ้ายมือนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้งานนะคะมาเอาคันนี้ไปเลย Toyota Yaris Ativ 1.2 Sport ปี 2025 กับเลขไมล์แค่ 7,000 โลเท่านั้นมาในราคา 499,000 บาทค่ะ สนใจนะติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ